อันนี้เดี๋ยวมาจะช่วย
เออเอามาจิ้ม เอาอ้าม มองมอง <laughs> เอ้ยมองตาม <laughs> เออ
บางคนเขาก็เอาแล้ว
เออบางคนเขาเอาเลยเนี่ย
แล้วก็แล้วไป
เออมองตาม อ่ะอ้ามอ้าม อ้ามก่อนสิอ่ะอ้ามเก่งมาก อุ้ย อุ้ย
น้องเซฟอย่าเอาอะไรไปกินในที่นอนนะลูก ครับ
แต่นี้ถ้าจะกินเอามากินข้างนอก
เออออกมากินข้างนอกฝึกไว้ให้เป็นนิสัย
<laughs>
ห้ามกินในที่นอนเด็ดขาด
ก็อยู่บนร้านนะ
โอ้
เพราะว่าในที่นอนเอาไว้นอนอย่างเดียว เดี๋ยวมดพึ่งโดนแมลงอะไรเข้าไป เราไม่เห็น
หมอพูดมากนะ
ไม่รู้ไปที่พระตรงนั้นอยู่
เออ
เราไม่ได้แอบใครกิน
เออ เออ ฮะ
เราไม่ได้ขโมยใครกิน
เยลลี่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ไปอยู่
แล้วเองเอาไว้ไหนล่ะกินแล้วไม่เก็บมาลูก
เขาไปอยู่บนยัดกันทั้งนั้น
ไม่มีใครต้องกินเอง
ไม่ใช่ว่ามันกินแล้วไม่เก็บไงแล้วก็จะมานั่งเดินหา
นั่นไงบนโต๊ะนะ
อยู่บนโต๊ะโน่นป้าเอาไว้โน่น ป้าเขาไม่กินหรอก แม่
กินไม่เป็นค่ะ
ไม่ได้กินแล้วขึ้นไปอยู่บนยัดนะ
<laughs> เออไปอยู่ไปยัดโอ้ย
อีมุมอีมับ
<laughs> จะมาลองมองแมป <laughs> อ่ะ อ้าม เฮ้ย ทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ ฮะ ทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ
อีมุมอีมับ อีมุมอีมับ
เออ
ปุมับปุมับ
โตตะเม็น <laughs> มา เออ เตรียม เอ้ย <laughs> เล่นเล่น แบบนี้เรายังค่อยใจชื้น นั่งเล่นนั่งหัว วันไหนนั่งซึมนี่แม่ อ่ะอ้ำ อ้ำเก่งมาก เออเออดูไอ้ยายคนนั้นมันทำดินะ <laughs> เออมองมอง
อ้าว
โอ้
มับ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 
ย <laughs> อืม
มับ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 
อ่ะ